เออ เซ็งเลย ฝนตก ฟ้าหลังฝน โอ
ยังมีตัวนะจ๊ะ
้ย
ว่าได้ลาบแบบปลา ลอกอะไร
ลอกเต้ก็เปิดเบรกออน ฟ้าหลังฝน สุดจะทน ฮะ เออรอดูอยู่ ผมเองตึงเอ็นมันตะกี้นี่ไง โอ้โห ขึ้นตรงนี้
อะไรโดด
ปลาโดดอยู่ตรงนั้นเนี่ยขึ้น